ฟอกปั๊ม 1 ลิตร ใช้งานง่าย สะดวก ขนาดเล็ก กระทัดรัด ควบคุมการทำงาน ตั้งเวลาเปิดปิดได้ ปั๊ม 1 ลิตร พิเศษ ไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง ฟอกปั๊ม 2-5 ลิตร สามารถใช้ไฟบ้านได้ มีการเช็คแรงดันน้ำทั้งขาเข้าและขาออก Overload เช็คไฟเกิน สามารถตัดไฟเองได้ ใช้น้ำมันเครื่องในการใช้งานได้ ปั๊มพ่นหมอก 1 ลิตร คู่กับหัวฉีดน้ำ FDIS ปั๊มพ่นหมอกพร้อมหัวฉีด ลดความร้อน ลดกลิ่น เพิ่มความชื้น จำหน่ายปั๊มพ่นหมอกแรงดันสูงพร้อมหัวฉีด สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่นี่